มาแบบว่าแข่งกับแก๊งผู้ชายหนุ่มๆ
อ่า
ลูกสาวทุกคนไม่มีใครปฏิเสธเลย
อ๋อเพราะว่าเราแจ้งรายชื่อไปแล้วว่ามีใครมาเตะบอลกับเราบ้าง
ถูกต้อง
อ่า
แล้วก็กฎกติกาเนี่ยคือเข้าปะทะได้ไม่มีใบเหลืองใบแดง
ไม่ไม่กติกากติกากติกานี้
อ่า จับได้ จับ
อะไรก็ได้จับได้สัมผัสได้
จับอะไรคะ
และที่สำคัญคือคนที่เป็นหัวหน้าทีมของพี่หวีคือใครเปล่า
ครับใครครับ
คุณฝนและคุณโบ
อ๋อ
อ๋อ
อ่าถ้างั้นก็
คุณก็ไปอยู่แก๊งนู้นด้วย
ถ้างั้นก็คุ้มเรา
คุ้มเรา
ค่ะ
คุ้มแล้วเพราะว่ากติกาคือจะจับตรงไหนของคู่ต่อสู้ก็ได้
ใช่
อ่
ก็ได้
ใช่
า
ก็ได้
และเราจะให้พี่บุญรอดมาเป็น lineman
ว้าว ช่วยเป่าเป็นช่วยเป่า
บุญรอดบุญรอดกับอาอันเป็น lineman
อ่า ค่ะ พี่เกดได้วางไว้หรือยังว่าเจ็ดคนจะพาใครมาบ้าง
จริงๆ ตอนนี้ก็มีมีรายชื่อเพื่อนๆ ที่เล่นฟุตบอลด้วยกันเอา
ค่ะ
มีใครบ้างอ่ะพี่เจ็ด
ขอเอ่ยก่อนมีคุณบอยปกรณ์แน่ๆหนึ่งคน
โอเค
อาบอยประกอบ
แล้วก็น้อง
น้องกัฟน้องกัฟ
น้องกัฟน้องกัฟอีกหนึ่ง
น้องกราฟ
น้องกัฟธนาวุฒิ
คนครับอันเนี้ยคือเป็นกำลังหลักของเรา
ค่ะค่ะ
แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยรับรองว่าแต่ละคนที่มาจะต้องว้าวแน่นอน
อ่า
แก๊งฮิวหวีต้องว้าวแน่นอน
ค่ะ
แล้วก็เอ่อเตะฟุตบอลเนี่ยกติกาตามใจพี่ตือแต่เขาเป็นแก๊งฮิวหวี
ก็ ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ตืออะตือเป็นแค่แบบว่า
แล้ว
คนเสิร์ฟ
อ๋
อ๋
น้ำแต่ว่า
อ
อ
จริง ๆ แล้วกรรมการเรายังไม่เปิดเผย
ยังไม่เปิดเผย
ค่ะ
แต่ผู้จัดการทีมคือโบกับฝน
อ่า
อ่า กัปตันทีมผมให้อเล็กธีรเดช
อ่าแต่ที่แน่ ๆ นะ โกของเรามีสามคนคือมีเอ
ค่ะ
มีโกสามตัวเลย
แคร์
ไม่
ไม่เราเรามายืน
ตัวมีใครบ้างนะ ไม่เจ็ดเจ็ดคนนะอาจจะเป็นแบบว่าฟุตซอลไหมไม่ถึงกับ
โอเคโอเค
ไม่ไม่ไม่เราเราจะลงไปยี่สิบคนก็ได้เรื่องของ
ฟุตบอล
อ่า ได้แล้วแต่
เรา
ใครเป็นผู้รักษาประตูบ้าง
แล้วแต่ ใช่ครับโอเค
เอแคร์
จ้า
น้องเอิร์ธพัมกินสามคนยืนเรียงกัน
จ้า
อ่า
อ๋อ สามคนลงพร้อมกันเลย
ใช่แล้วโกเราอันเท่านี้
อ่ะเอาง่ายๆ ไม่ต้องเตะบอลละบริจาคมาเลยดีกว่าทุกคนค่ะ บริจาคมาเลยดีกว่า
คือโกเราประมาณหนึ่งเมตร
จ้า
แต่ของผู้ชายนี่คือโกใหญ่มาก
เออเออเออค่ะ ไม่มีผู้รักษาประตูด้วยวิ่งให้หมด
กติกาไม่มีไม่มี และก็คิดว่ากำเอ่อคนที่แบบว่าอัดฉีด หรือว่าดูแลพวกเราคือปิงลี่
จ้ะ จ้ะ อ่ะปิงลี่ อ๋อ เพราะว่าปิงลี่
ถ้าผู้ชายเล่นผิดเกมปั๊บโดนต่อย
โอ้โห
แต่ว่าถ้าลูกสาวยิงเข้าเนี่ย
ได้
อัดฉีดลูกสาวไหม
โดนจับ
อ๋อ โดนจับ
ป้า
แล้วเขาบอกว่ารางวัลใหญ่สุด
กติกาป้าแบบนี้ใครจะเล่นกับป้า
พี่โบเป็นคนบอกว่าล้วงได้ด้วย
เดี๋ยวเพื่อนไม่เล่นด้วย พี่โบจะไปลวงเขาเหรอ
อ่ะต้อง รอ
ไม่
ไม่ใช่
ป้าบอกว่ารางวัลใหญ่สุดป้าจะทำอะไรคะ
หา
ถ้าฝั่งถ้าฝั่งฮิวหวีชนะป้าบอกว่า
เออ
เออพี่อยากรู้เปล่าว่าอะไร
อะไรฮะ
ให้ดอกไข่ ไอ้ไข่ต้มไง
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
อุ้ยพี่คิดเยอะ
ค่
อ๋อ
อ่าแต่คือทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นเอ่อโปรเจกต์ที่เราจะมา
ะ
อยากชวนพี่ๆทุกคนไปนะ
เรียกว่า อ่า
ใช่
ไปไป
ใช่เพราะ
ใช่
ไปดูคือจริงๆ
ว่า
เราอาจจะมีมีการขายบัตรเล็กๆ น้อยๆเป็นการกุศลอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็
ครับ อ่า
ค่ะ
แบบชวนพี่ๆ มาดูกัน แต่ว่าไม่ร้อนแน่เพราะเราจะเอาสนามในร่มให้พี่
ใช่ใช่
อ่า ก็คือเตะกันที่พารากอนนี่แหละ ชั้นนี้นี่แหละ เดี๋ยวเราทำเป็นสนามฟุตบอลได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้ไม่ติดเลย
ให้ผมว่ามันจะเป็นความน่าสนใจที่คือฟุตบอลแบบนี้จะมีไม่มีไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
เออ
ใช่ใช่
แต่ว่าแต่ว่ามีกฎข้อหนึ่ง
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ครับ
ว่า
ทีมพี่ห้ามเอาแฟนมา
อ่า
แต่แฟนผมต้องมาอยู่แล้วไง
แล้ว
ไม่สิ
เอ้า
ไม่เกี่ยวสิพี่อันนี้บ้านนี้
อันเนี้ย
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
ไม่มีมีแต่แฟนคลับ
อเล็กหน้าเสียเลยเมื่อกี้พอบอกห้ามเอาแฟนมา
ไม่หนูกำลังคิดเลยว่า หรือว่าต้องบอกเลิกกันก่อนเริ่มงาน
อ๋อ
ไม่ดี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 
ไม่ดีเนาะไม่ดี
ไม่ดีขอให้มีงานไปก่อนขอได้ไปก่อน
แต่ แต่หนูทำไม่ได้หรอกพี่
ทำไม
ความรักเรามันเหนียวแน่นเกิน
อ้า เจอแล้วคนคลั่งรักเจอแล้ว
ไม่รู้จะมาทำไม
เออเธอ
อะไรอย่างเงี้ย รู้แล้ววันนี้ต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย
เธอฟังนะ
ทำหน้าไม่ถูก
กว่าจะมาถึงวันนี้นะทุกครั้งที่ประชุมกันนะเธอ
เราจะทำยังไงเราจะทำยังไง
กาแฟไม่ต้องเติมน้ำตาล
เออ มันหวานอยู่แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรก็พี่เกดไปเตะบอลไง
ถูก
ครับ
ผลบุญอาจจะส่งให้เจอแฟนในงานก็ได้
เอางี้
อ่า
แก๊งฮิวหวีอะไรเต็มเลย
ใช่
อุ๊ย
ยังอยู่อีก
เออ เลือกสักหนึ่งสองหนึ่งได้หมดเลยได้
ไม่แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้เราเอ๊ะ spoil ได้ใช่ป่ะ คนคนภาคอาจจะเป็นนินิวนะ
อ๋อ
โห มันจะไปไหนอะคะ มันจะต้องอยู่ในบอลปะ
นี่นิวน่าจะลงไปเตะมากกว่าอีกอยากเตะนี่นิวอ่ะ
อุ้ย
เพราะนี่การเตะบอลนี้เราวางไว้ไหมว่าจะเป็นประมาณเดือนไหนที่จะได้เห็นกันคะคุณ
เอ่อคิด
จะเป็นช่วงปลายปีครับผมปี
คิดว่าปลายปีเพราะหลังเพราะว่าช่วงนี้พี่โบจะต้องไปไปไป
ปลายปี
ชุบตัวไปชุบตัว
ไปชุบตัวนิดนึง
อยู่ที่อังกฤษ
อ๋อ
แล้วก็พอกลับมาก็จะทำกิจการ
ค่ะ
ค่ะ
ลูกชุบค่ะ
อ่า อย่างนั้นนั่นเองนะคะก็รอติดตามได้นะคะ
ใช่
เป็นการเตะฟุตบอลนะคะ การกุศลนะคะ แล้วหัวหน้าทีมก็พี่เกรทวรินทร์เนี่ยแหละนะคะ
ใช่
แล้วก็กับแก๊งฮิ้วหวี
ใครอยากจะสปอนมาได้เลยนะคะ เราแบบว่ายินดีนะคะ
ค่ะ จ้าโอเคพี่จันขา
พยายามพยายามจินตนาการมากเลยว่ามันจะเป็นยังไง
ค่ะ ไม่ต้องคิดค่ะ
น้องเกรซ
เราปล่อยใจฝันเลยค่ะ
เอา
ออกมาให้มันเป็นแบบไหนให้มันเป็นแบบนั้นเลยพี่จัน
เอาเป็นว่าพี่ให้กำลังใจน้องเกรซละกัน
ค่ะเมื่อ
ได้ครับ
สู้สู้
เมื่อกี้ก็เป็นการถามว่าพี่จันคะได้ทุกท่านมาร่วมโครงการนี้รู้สึกยังไงบ้าง
โอ
ตอนนี้รู้สึกยังไง้บ้างคะหลังจากฟังแล้วว่ามีการเตะฟุตบอลแบบนี้เกิดขึ้น
นี่ Amazing มากค่ะ
Amazing มากค่ะ เป็นยังไงคะวันนี้หลาย
ค่ะ
ๆ ท่านค่ะ มาร่วมบุญกับเราในวันนี้ค่ะพี่จันค่ะ
สุดยอดมากสุดยอดมากจริง ๆ แล้วว่ากลุ่มที่พี่เจอเนี่ย มันจะเป็นโลกคนละใบเนาะอันนี้มันเป็นโลกของโลกของความบันเทิงของความสุขของความสวยงาม
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่พี่เจอคือพวกเราใจเดียวกันหมดเลย ทันทีที่พี่มีโปรเจกต์นี้ขึ้นพี่ไม่พี่ไม่ได้มาอยู่ในในร่วมของการช่วยคิด เพราะว่าคิดแบบนี้ไม่เป็น
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยเห็นลายเด้งตลอดเวลาเห็นการทำงานความตั้งใจการตอบสนองเร็วมาก ก็เห็นทุกครั้งก็ชื่นใจทุกครั้งก็รู้ว่าโอ้โหความหัวใจของคนคนมีบุญเนาะ
ค่ะ
คนมีใจบุญน่ะ ขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ มันเราไม่ใช่แค่ แค่แสดงอะนะ แต่เราเป็นของเราจริง
ค่ะ
ๆ ที่เป็นแบบนี้พี่พี่สัมผัสได้แล้วพี่ก็ขอบคุณมากจริง ๆ นะคะ
ค่ะเสียงปรบมือให้กับศิลปินทุกท่านเลยนะคะ